สวัสดีครับ พบกับผม kiwi24 และตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม House of Detention <laughs> และนี่ก็คือเกมเอ่อที่เราจะต้องถูกคุมขังอยู่ในสถานกักกันกับผู้คุมสุดน่ารัก <laughs> โอ้ยน่ากลัวจังพี่โตคนนั้น <laughs> โอ้ไปลุยกันดีกว่า ไม่รู้เกมอะไร ฟรีด้วยเนี่ยใน Steam โอ้มีหลายด่านด้วยอ่ะเราเอาด่านแรกก่อนแล้วกัน Come on let's go <laughs> เสียงพี่แวนใช่ไหมเนี่ย ผมจำได้ในห้องล็อกเกอร์ อุ๊ย
Where am I?
ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย
Ass we can't.
โอ้พี่บิลลี่เกิดอะไรขึ้น
What happened?
Dark fantasies.
<laughs> พี่แวน แวนดาร์ค โฮม
I just woke up in an incomprehensible place
แล้วผมรู้จักเขาได้ยังไง เนี่ย
and found a collar with the inscription "Slave" on my neck.
ไม่อยากจะบอกเลย เอฟซี แต่ละ คน เออโห
I just watched the Gachimuchi remix on YouTube, and now I'm here.
<laughs> เฮ้ย เพลง ติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าอ่ะ อ๋อให้เราเก็บไอ้หน้านี้ ไม่เงาใครตกใจเงาตัวเอง อ๋อ ไปดื่มนม <laughs> นี่นี่นี่ทางนี้ชัวร์โอ้โห เครื่องทรมานอุ้ย ดูไงดูไงยืนยืนอยู่ละ เฮ้ยทำไมเสียงมันเล้าหรือ นาย ออกไปดิ ลุง ทำไมลุงไม่หนีอ่ะ โอ้ถ้าเราโดนจับได้นี่คืออือหือ ตูดแหกแน่นอน <laughs> อุ้ย ไม่มาก็ไปละสิ พี่ พี่แวน พี่ เดี๋ยว ลุงช่วยผมด้วย
Dungeon Master.
เขาวิ่งเร็วไหมอะโอ้โห
It's more psychological too. I'm hired
ซ้าย
fulfill their fantasy. I'm hired.
โอ้ยได้เสียงตามมาไม่หยุดเลยโอ้ยหยุดแล้วหยุดอ้ามันหลอก ไอเราก็คิดว่าเสียงหยุดแล้วเลิกตาม จริงๆแล้วแล้วนั่นโอ้พี่บิลลี่ ใช่ไหม ยืนทำอะไรอ่ะ <laughs> เออ ไอ้นั่นมันพี่แวนดาร์คโฮมเวอร์ชั่นถอดหน้ากาก อ่าและด่านนี้กว้างซะด้วย Hot Load สี่ทับสิบแปด โอ้ของเยอะ โอเคเข้าเฝ้าเราไปตรงอื่นก่อนก็ได้ครับ ห้องนี้อ่ะ โอ้ยยิ้ม อุ้ยไอตัวนู้แก้ผ้าด้วย อุ้ยตายแล้ว โดนจับได้นี่ตายแน่นอน พี่บิลลี่ใช่ไหมนั่นน่ะ นมอยู่นู่น โหดูกระจกสะท้อนด้วย โหเกม มีไม่เยอะนะครับเกมที่จะมีกระจกและสะท้อนแบบนี้อุ้ยอย่าเพิ่งพูดก่อนดีกว่าเดี๋ยวโดนปิดไฟปิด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  ไม่ใช่เปิดปิด เฮ้ย เห็นเหรออย่า อ้า พี่บิลลี่ผมอ้า โอ้ โหเสียงด้วย ตบดูเปียปะเปียปะเลย โอ้มีหลอดเลือดนี่โอ้ นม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  โอ้โหดักหน้าดักหลังโอ้ยโอ้อุ้ย
It's more psychological too.
อ๋อมันวนมันวนมัน วน
Put your hands all over my soft
โอ้โหวิ่งคู่กันมันเลย วิ่งฝ่าไปเลยครับนี่นมมา ประตูประตูปิด โอ้ไม่ อ้าโอ้
People to fulfill their fantasies.
เฮ้ยห้องนี้ห้องนี้
Psychological.
เสียงมันยังตามมาเลยนี่ไงรูปรูปรูป ปูติน <laughs> ปลดล็อก achievement อะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดแล้วตอนนี้ เก็บไม่ทัน โอ้แล้วมัน มันตามแบบตามไม่หยุดยั้งเลยอ่ะ วิ่งไปก่อนครับเสียงค่อยๆเบาลงแล้ว นี่ตรงไปเลย
Like differently, like you know what I mean?
ทางตัน
Look at this. Fucking
พี่บิลลี่โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้เรียบร้อยอย่างนี้ พี่โต อุ๊ยเขาไม่ตามมา เจ้า พี่โต โอ้แล้วเดินดักมาอย่างนี้ อืม frame rate ถึงกับร่วงเลยเหลือสามสิบเฟรม โอ้ โดน โอ้ยโอ้ตบทีเลือดกกปากผมโดนอีกทีผมตาย โอ้ย frame rate ร่วง รูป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 โอ้พี่โต อือ ได้ เราไม่สามารถสู้พวกเขาได้เลยอ่ะ
Hot load.
เก็บไม่ได้อ๋ออุ้ยทำไมพี่โตวิ่งเร็วจังอะ วนเอาวนเป็นหนังอินเดียเลย
Hot load.
เออ เรียบร้อยโดนตรึง จะทำอะไรผม ครับ
Disobedience, huh? That's a mistake.
พี่ อย่า
Just lube it up.
อย่าทำอย่างนี้กับผมเลย เออ happy end โอ้โหฟังเสียงอือหือโอ้ แล้วมันที่จริงมันควรจะเป็น bad end นี่แต่กลายเป็น happy end ซะงั้นน่ะ อ้าวจบสวยแล้วเนี่ย ตูดฉีกกันเลยทีเดียว โอเคครับสำหรับวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับก็โอ้โหเป็นเกมที่ เกเรใช้ได้เลยนะเนี่ย โอ้โหพี่โตก็เมื่อไหร่จะเลิกโกงตูดเฮ้ย นี่มันพรี่คาซึยะเรายังไม่ได้เจอพรี่คาซึยะเลยนะเนี่ย ก็รอชมกันแล้วกันนะครับว่าคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายจ้าอี